สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง ชาว YouTube ทุกท่านครับ มาดูร็อกกี้ครับเลย โอ้ออกตัวไปแล้ว กับบรรยากาศช่วงสายๆนะครับ สิบโมงเช้า จะห้าโมงแล้ว เอส เค สองร้อยครับ ปฏิบัติการ เจาะลูกลังนะครับโอ้ รถใหญ่ๆครับนี่ทำงาน งานก็เยอะนะครับแต่ว่ามัน งานเยอะกับงานใหญ่ไม่เหมือนกันนะ แต่นี้รถใหญ่ครับ เอามาทำงานเล็ก แต่ว่างานเยอะครับ น่าจะชื่อร้านวรรณลักษณ์แท็กเตอร์นะครับ ที่ขายคันนี้มานะครับ รุ่นแปดครับตัวสุดท้ายเลยนะครับ ปั๊มก็เช่นเคยครับคาวาซากิ เขาไม่เคยนอกใจค่ายอื่นเลยนะครับเรื่องปั๊มนี่ น่าจะผูกขาดกันเรียบร้อยครับ แต่ว่าคาวาซากินี่ก็จะขายให้ยี่ห้ออื่นได้นะ อาจจะคนละราคาครับยี่ห้ออื่นอาจจะซื้อจากคาวาซากิ ถูกกว่ายี่ห้ออื่นนะครับ ถูกกว่าพวกดูซานอะไรอย่างเงี้ยนะ ที่ว่าเอาปั๊มของเขาไปใช้นะครับ สมมุติว่าเซ็นสัญญากันเนี่ยคุณเซ็นสัญญากับผมคุณห้ามไปซื้อ ปั๊มยี่ห้ออื่น นะครับแต่ว่าผมจะให้คุณราคาถูก กว่า นะครับ ก็จะเป็นอย่างนั้นครับสังเกตดู ตั้งแต่สมัย เค สาม วี นะครับ ทุกวันนี้ก็เป็น เค เจ็ด วี นะครับ ที่ว่าใช้กันในรถขุดกับ เค สาม วี ก็มีหลายตัวมีหลายขนาดอีกนะ นะครับ เมื่อเช้านี่หนาวมากครับอากาศ เย็นจัดเลยครับ อ่ะฮิโน่ครับ เมกา สีเขียวอ่อนครับนี่หรือว่าเขียวมะนาว มุกด้วยนะสะท้อนแสง อ่ะ เขากลัวลูกลังตกเยอะครับเนี่ยเขาก็เลย อ่า ใส่ไม้พูนปุ้งกีนะครับ ก็สั่นออก พอตักพูนมุ้งกีแล้วนี่มันก็จะทำให้ลดลายด้วยครับ เพราะว่าดินมันสาดใส่กระบะนะครับ ทีมงานนี้เป็นทีมงานที่ เรียกว่าทีมงานรถใหม่ก็แล้วกันครับ รถยังสีสวยครับ อ้าว โอ้ข้างหลังหนึ่งก็อบตหำ เมื่อคืนใส่คลิปชื่อคลิปว่าอบตหำบนามามีคำว่าหำติดเหลืองเสยเงือดไหลว่ะ ทุกวันนี้เนี่ยละเอียดอ่อนครับคนไม่ทำก็ไม่รู้ นะครับ ทางด้าน YouTube เนี่ย บอกยังเป็นเนี่ย อ้าวอบตหำไปแล้วบอกยังไปเนี่ยกับว่าได้ติดเหลียงอีกซื้อคลิปตั้งว่ามีเข้ามาหำกับว่าได้โอ้ย ก็ติดเหลืองอีกโอ้ <laughs> โอ้ถอยตกครับ โอ้สี่เอสเค อ่ะ ไป เอา มาดูคันนี้ครับ โอ้รถใหม่ๆครับ ถอยตกทาง ก็เลยได้ไม่ได้ดูเมก้าออกเลยครับ เอา เสียดากแล้วโอ้ เกียบมันบ่แลนมาตัวนี้ ปู้ปู้เลยครับนี่โอ้ นี่ครับโอ้ อย่าอย่าทำ ไปเล่นเหมือนอบตหำนะ อบตหำนี่ก็ตกบ่อยครับนี่ตกคันนาบ้างอะไรบ้าง บางทีก็ตกหลุมรักผู้สาว
เอ้ยสิจะให้ยังเจ๋
เอา อันไม่อันก็ของผู้ใดน่ะ
นี่ยัง
นั่นกระจกไหม
นั่นเด็ก เขาจากไม่พ่อเลย
อ่ะ
เอาเรื่องเลย
โอ้เป็นกระสอบเลยเด้อนี่
เขาเจ้าคิดว่า เอาบน
ปัดโถ โอ้แตงโมครับ
โอ้ยหน่วยนี้สวยเลยว่ะ ไม่ก่อนว่ามันแสบอ่ะ
เอออันแล้ว มันพิการมาเนี่ย
ถ้าไม่แดงนะ
ไม่ได้อย่างไร ใส่หัวสีผสมอาหารมาที
ว่า
<laughs> อะ เราได้ แตงโมนะครับกับอบตหำเรียบร้อยสามลูก เมื่อกี้หาถุงใส่ให้ผมโอ้ผมบอกว่าไม่ต้องใส่ดอก อันนี้ก็เสริมเสริม เสริมมานิ้วกว่าครับเนี่ย เสริมแหนบ อ่ะ ดูรถอบตหำบ้างครับเนี่ย โอ้ คลิปนี้ก็เป็นคลิปรวมๆก็แล้วกันนะครับ มีทั้ง จังหวะรถคันไหนเนี่ย มีทั้ง แจกบักแตงโมว่าซั่น อืม แกเอาให้ผมลูกหนึ่งครับวันนั้น ผมบอกว่าโอ้ลูกเล็กๆก็แดงเนาะ เอาแกก็เลยเอาให้อีกครับวันนี้ เอาบักแตงโมมาเป็นกระสอบครับ แน่นอนจริงๆ ขันกระจกอยู่ครับ เฮ้ยอยากแต่น้ำกระจก ขับไปซ่อมไปพนาวาโอ้ มัน คลิปมันก็ซอยหน้าซอยหลังที่แล้ว เอา
แกเอาหน้าเมียไปหำมาเด้อ แกเอาหน้าเมียไปหำนะ
โอ้ก่อนไงไปตะตุกที่หัวก็ได้ละ
เอาหน้าเมียไปหำมาเนี่ย เอากูยังจอดรถก็พุ่นเหรอ ไปดูถนนที่ ห้างที่สุดไหม
ถึงเราแบมเขาเนี่ย
อ่า